โอเค สวัสดีครับทุกๆคนนะฮะ รถมอเตอร์ไซค์ถ้ามันไม่ได้ต่อทะเบียนมาหลายๆปีแล้วเนี่ยต้องทำยังไงนะฮะ คลิปนี้มีคำตอบโคตรง่ายนะครับก่อนจะไปชมก่อนจะไปฟังนะครับรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหรือสนใจจะหาข้อมูลความรู้ด้านงานทะเบียนก็เข้าไปดูที่ช่องได้เลยนะครับ โอเคเข้าเรื่องดีกว่านะครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมเราจะไม่ค่อยได้ต่อภาษีหรอกจริงไหมฮะเพราะว่าเราไม่ค่อยใช้เดินทางนะ เราเห็นว่าเอ้ยมันไม่ค่อยได้ขับไปไหนไกลนะครับก็เลยไม่ต่อดีกว่านะครับต่อแต่รถยนต์แล้วก็ล่วงเลยมา1ปี2ปี3ปี4ปี5ปีถึง10ปีนะครับก็เลยไม่ต่อเลยเพราะว่ากลัวจะภาษีจะพอกพูนมาเยอะๆเฮ้ยเป็นหมื่นหรือเปล่าหลายพันหรือเปล่า โอเควันนี้ผมจะมาบอกนะครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับถ้าเราขาดต่อเกิน3ปีนะฮะเขาก็จะระงับทะเบียนไว้ตรงนั้น3ปีไม่ได้คิดต่อจาก3ปีนะครับ เป็นอันว่าถ้าเราขาดต่อติดต่อกันเนี่ยเกิน3ปีปีที่4เนี่ยเราก็ไปดำเนินการด้านงานทะเบียนไม่ได้แล้วไปทำนู่นทำนี่ต่อทะเบียนไปโอนก็ไม่ได้นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้คิดภาษีต่อจากนั้นด้วยนะครับ ทีนี้ทำยังไงล่ะนะครับให้เรากลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งมีภาษีพรบอย่างรถปกติอีกครั้งหนึ่งง่ายๆครับ ไปเสียค่าปรับนะครับเขาเรียกเสียค่าภาษีระงับที่ขนส่งตามพื้นที่ที่เราใช้ทะเบียนนั้นๆนะครับก็ประมาณ500กว่าบาทนะครับ500กว่าบาทนะฮะพอเสียค่าปรับเสร็จเขาเรียกคืนเล่มเรียกคืนป้ายนะครับ ทีนี้เราก็เป็นรถที่ว่างเปล่าไม่มีทะเบียนขั้นตอนที่2ทำไงล่ะก็ ทำการจดทะเบียนใหม่นะครับก็ไปที่ฝ่ายตรวจสภาพนั่นแหละนะครับแล้วก็ให้นายช่างตรวจทะเบียนนะครับเราก็ไปที่นายทะเบียนนะครับพอตรวจสภาพเสร็จแล้วนะฮะเราก็ไปที่นายทะเบียนนะครับให้ทำการจดทะเบียนใหม่เราก็จะได้เล่มทะเบียนเล่มใหม่ ป้ายใหม่แล้วก็ป้ายภาษีใหม่ นะครับเป็นอันเสร็จนะครับ รวมค่าภาษีระงับรวมค่าจดทะเบียนสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับที่เราใช้กันนะโดยทั่วไปเนี่ยไม่เกิน 1,500 นะครับอย่าไปตกใจอุ้ยหลายหมื่นหลายแสนก็เลยไม่ได้ต่อพรบภาษีนะครับก็เลย ลืมไปเลยนะครับวันนี้ฮะ อย่างที่บอกนะครับ ไม่เกิน 1,500 นะครับขอแค่เรามีเวลาไปสละเวลาสัก1วันนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับง่ายๆนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับก็คอมเมนต์ถามได้เลยผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับอย่างแน่นอนนะครับ โอเควันนี้ครับต้องลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยนะครับมีอะไรดีๆมานำเสนอใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับหรือจะไปเยี่ยมชมช่องเรื่องงานทะเบียนหลายๆอย่างแจ้งเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องยนต์ผมมีหมดนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครับ